ไมซื้อดักแก้วเยอะจะไมซื้อดักพอเจอจะนำนกขึ้นมาแจวแนะนำตัวหน่อยครับค่ะนกนะคะเท็ค่ะสวัสดีค่ะไรค่ะ QS ค่ะสวัสดีค่ะวันจ่าไอทีค่ะสวัสดีค่ะพี่ไผ่นะคะสวัสดีค่ะ